วันที่ 24 มีนาคม 2559 สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ 8 จังหวัดสุราษฎร์ธานี จัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาเกษตรกรและองค์กรเกษตรกรภาคใต้ตอนบนครั้งที่ 2 ที่โรงแรมบรรจงบุรี อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี นายสมนึก เอมมณี ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ 8 จังหวัดสุราษฎร์ธานี มอบให้กลุ่มพัฒนาบุคลากรดำเนินการจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาเกษตรกรและองค์กรเกษตรกรให้แก่เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรผู้รับผิดชอบงานองค์กรเกษตรกร ของจังหวัดภาคใต้ตอนบนจากจังหวัดระนอง พังงา กระบี่ ภูเก็ต ชุมพร สุราษฎร์ธานี และจังหวัดนครศรีธรรมราช รวม 35 คน การจัดสัมมนาครั้งนี้เป็นการจัดสัมมนาครั้งที่ 2 ของปีงบประมาณ 2559 เพื่อให้ผู้รับผิดชอบได้นำองค์ความรู้ที่เกิดจากการจัดการงานองค์กรเกษตรกรของแต่ละจังหวัด มาแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน และวันนี้มีนางสาวปรีดาอ่อนประดิษฐ์ นักวิชาการอุตสาหกรรมชำนาญการศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 10 มาร่วมเป็นวิทยากรให้ความรู้ในเรื่องการจัดการสินค้าเกษตร ทั้งนี้เป็นการสร้างเครือข่ายการทำงานร่วมกับภาคีอื่น ๆ ซึ่งผู้เข้าร่วมสัมมนาจะได้นำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาและสร้างเครือข่ายการทำงานส่งเสริมองค์กรเกษตรกรต่อไป